หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทักทายแม่ๆนะครับผม เอฟ ซี หมอลำอลังการโชว์พี่น้องสู้ผู้สุคนครับผมที่กำลังรับชมไลฟ์สดทางเพจหลักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกับบาเบิร์ดนครินทร์ในค่ำคืนนี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต ปักหมุดลิงก์ใครบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดในวันพรุ่งนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เสียงวิหกนะครับผมเธียเตอร์นะครับผมซีซั่นสาม อี พี ที่สี่นะครับผมพรุ่งนี้รับเชิญบอสบิ๊กนะครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็บอสโนตอีสานนครศรีนะครับผมบัตรราคากลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมเดี๋ยวอนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตั๋วก็แล้วกันด้วยก็แล้วกันนะครับผม หมุดขึ้นบ่พี่น้องนะครับผมบ่หันได้ลงไหลไหมพี่น้องคอมเมนต์บ่ขึ้นนะครับผมเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยว สิพาพี่น้องยังเลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้องครับผมสำหรับ ก่อนซ้อมนะครับผมน้องๆเขากำลังร่วมตัวพี่น้องครับผมเตรียมตัวที่จะรอเช็คชื่อแล้วก็รอซ้อมนะครับผมลงเพลงทาไมในค่ำคืนนี้โดยคุยอลังการโชว์นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องยังเราเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้อง นะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆทางบ้านด้วยนะครับผมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยแม่ๆคอมเมนต์เขาบอกขึ้นเลยพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องข้าวหอมเสียงวิหก
น้องข้าวหอมเสียงวิหกค่ะ
ค่ะ น้องออฟแอฟเสียงวิหก
น้องออแอบเสียงวิหกนะคะผมพี่น้องฝากเบิ้งแย่งอีหลาหน่อยสองคนนี่เด้อพี่น้องเด้อน้องใหม่เสียงวิหกนะคะผมในฤดูกาลปีที่หกพี่น้องฤดูกาลหกแปดหกเก้าฝากพี่น้องติดตามและก็เมตตาสนับสนุน support น้องๆด้วยนะครับผมในส่วนของน้องออฟแอฟนะครับผมลูกหลานพี่น้องอำเภอเมืองสกลนครแล้วก็น้องข้าวหอม
ค่ะ
พี่น้องบ้านไผ่
ชุมแพ
ชุมแพขอนแก่น
ค่ะ
มาไก่แห้งพี่น้องมาคนละหม่องละบอนพี่น้องมาอยู่น้ำกันโฮมกันพี่น้องเป็นบ้านหลังเดียวกันพี่น้องสำหรับบ้านเสียงวิหกอลังการโชว์นะครับผมฝากลูกๆหลานๆสู้กุศลคนเด้อพี่น้องเด้อขึ้นพี่น้องเอาพี่น้องผู้ใดเขาไม่เราฝากกดไลค์กดแชร์นำกันละกันนะครับผมตอนนี้ปักหมุดลิงก์แล้วนะครับผมแม่แม่จ๋าลิงก์ขึ้นไหมเอ่ยโอ้ยลืมไปว่าเมนบ่ขึ้นพี่น้อง ฮะ รอ มีแค่หมุดใช่ไหม หมุดหมุดขายบัตรขึ้นไหม มัน ขึ้นแบบไหนอ่ะ ขึ้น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 ปักหมุดได้ยัง
ขึ้นขึ้นนี้ขึ้นนี้แล้ว
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็หนูจะไล่ไปเรื่อยนะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องครับผมตอนนี้อยู่ที่บ้านพักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับรวมน้องๆแดนเซอร์ตอนนี้กำลังรอเซ็กซืออยู่พี่น้องครับผมเพื่อที่จะลงท่าใหม่เพลงใหม่โดยครูอลังการโชว์ในค่ำคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อไปทางคืนนี้ประมาณตีสี่ตีห้าพุ่นละพี่น้อง เอาเหรอหกโมงเช้าเหรอ
ตอนแปดโมงต่อเลย
โอเคเดี๋ยวก่อนก่อนซ้อมก็ต้องใส่บาตรก่อนไหม อันนี้น้องๆนะครับผม อะไรนะ
นำทีมใส่บา
พี่เดียวนำทีมมีบ่ได้ใส่ดอก ถ้าตีกันน้ำบัว นี่พี่น้องบรรยากาศยามแลงเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง บรรยากาศก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมื้ออื่นพี่น้องเสียงวิหคเธียเตอร์นะครับผม อี พี ที่สี่มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเสียงวิหคเธียเตอร์ อี พี ที่สี่มื้ออื่นบัตรราคาร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผมแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผมบอสบิ๊กพยบัตรฟินแล้วก็บอสโนนอีสานนครศิลป์นะครับผมมื้ออื่นพี่น้องบัตรกลุ่มปิดร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้ออ้าวทางนี่เป็นจังไดนี่คือใส่เสื้อดำหมดทุกคนแท้เป็นจังไดมื้อนี้
ยังไม่ได้ซักผ้าครับ
ยังไม่ได้ซักผ้าเอาสวัสดีคร
ตัวสุดท้ายแล้ว
ับผมชื่อหยังครับนี่
ดีครับ
น้องเดฟนะครับผมนี่เกาะอลังการโชว์
แม่ครับ
น้องเดฟอลังการโชว์พี่น้องครับผมลูกหลานมาแต่ใส่น้อนี่
มาแต่กาฬสินธุ์ครับ
พี่น้องเมืองกาฬสินธุ์เด้อครับผมนี่พี่น้องเมืองเอาลูกเอาหลานเฮานะครับผมนี่ทางนั้นก็เป็นน้องเสกนะครับผมน้องเสกแล้วก็น้องชาญนะครับผมน้องไม้เสียงมีหกปีหกเด้อพี่น้องเบื้องเอาลูกเอาหลานเฮาพี่น้องเบื้องหน้าเบื้องตาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปออกงานเห็นอยู่ตลาดเห็นอยู่หน้างานของกินของยังสิก็ได้อ๋อแม่แม่ซื้อให้แม่แม่ support ก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องครับผมนี่พี่น้องฝากด้วยก็แล้วกันนะครับผมเอาพี่น้องฝากอีกแน่พี่น้องน้องเสกนะครับผมทีมงานลูกชาวนานะครับผม ทีมลูกชาวนาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมสิบเอ็ดโมงบ้านเอกวิรศักดิ์พี่น้องลูกชาวนาแบนยำเว้นนะพี่น้องเด้อครับผมมีมีกลุ่มปิดพร้อมเนาะมื้ออื่นเนาะ งานอยู่บ่ฮู้ฮู้แต่ว่างานเอกวิรศักดิ์ อืมพี่น้องครับผมแต่พ่อพี่น้องย่างเราเบิ่งก่อนพี่น้อง <coughs> บรรยากาศยามเย็นยามแลงนะครับผมอยู่ที่บ้านเรานะทุกคนห้องเครื่องเพิ่นมีหยังเนาะนี่ห้องเครื่อง ห้องเครื่องเพิ่นมีหยัง อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมนี่พี่น้อง ห้องเครื่องรันตุงเนรมิตนะครับผม เปิดออกปั๊บ นี
แม่งกระเบื้อเต็มห้องเลยเหรอ
ต่างคนต่างหน้าที่นะครับผมอันนี้พี่ปลายฟ้านะครับผมพี่เฮียแมนก็นั่งอยู่ไก่ยูมูพี่น้องแล้วก็พี่บอลลูนพี่น้ำหนึ่งนะครับผมพี่รันตุงนะครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับผมนั่งจุ่มกันนี่ดีพี่น้องเบาพื้นคน
บอกกำลังว่าพื้นอยู่
อ๋อกำลังบอกพื้นคนพอนะ
มึงให้เลี้ยงน้ำจริงๆมันนี่
ฮะ
มึงให้เลี้ยงน้ำจริงมันนี่
<laughs>
อยากกินน้ำนี่ ไปถึงเลขบอสวันนี้พี่น้องมาแอบทายก็เลยก็เลยถึงเฉลยตามมาเป็นชุดผู้ใดบัดนี้
พี่ไปถึงเหล็กบอ <laughs> นี่พี่น้อง
ไปถึงเลขบอพี่น้องเราเรียกนะ
อุ้ยชุดสวยมาก
โหลใบละสามสิบก็ได้
นี่พี่น้องพ่อพี่น้องยางไปเบิ่งก่อน นะครับผม ขออภัยแม่ๆทางบ้านด้วยกันแล้วกันนะครับผมบ่ได้ตอบกลับคอมเมนต์ผู้ใดขอพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ารับชมในกลุ่มปิดในวันพรุ่งนี้จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้องหมื่นบาทราคาร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผมสำหรับเสียงวิหคเธียเตอร์นะครับผมซีซั่นที่สาม อี พี ที่สี่พรุ่งนี้รับเชิญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็บอสโนตอีสานนครศิลป์นะครับผมแม่แม่จ๋าอย่าลืมจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดกันแล้วกันนะครับผมอันนี้น้องๆเพื่อกันกินเข่าพี่น้อง อันนี้น้องๆอลังการโชว์นะครับผมนี่ มากันมากินข้าวพี่น้อง อันนี้เป็นบริเวณในครัวนะครับผมบริเวณในครัว เดี๋ยวพี่น้องครับผมบันครับผมก่อนที่จะซ้อมนะครับผมในช่วงค่ำนะครับผมคืนนี้ลงท่าใหม่ได้พี่น้อง คืนนี้ลงท่าใหม่นะครับผมท่าใหม่โดยครูเบลอลังการโชว์ฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานลูกหลานเสียงวิหกอลังการโชว์นำกันละกันนะครับผมสำหรับฤดูกาลปีที่หกของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรแล้วก็ฤดูกาลปีที่หนึ่งของหมอลำอลังการโชว์นะครับผมผลงานการแสดงรูปแบบงานโชว์จะเป็นแบบใดฝากพี่น้องติดตามนำกันละกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตอนนี้น้องๆแดนเซอร์เราจะรวมกันไปที่หน้าบ้านนะคะผมไปไหว้พระสวดมนต์กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูบรรยากาศหน้าหน้าบ้านเรานะครับผมนี่พี่น้องแดนเซอร์เขากำลังร่วมตัวกันนะครับผมกำลังจะเดินไปที่หน้าบ้านนะครับผมสวัสดีแม่แม่ทางบ้านนะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านก่อนพี่น้องครับผมตอนนี้น้องๆนะครับผมทักทายพี่น้องทางบ้านขออภัยหลายๆครับผมบ่ได้อ่านคอมเมนต์ผู้ใดแม่แม่ผู้ใดกสิกสิว่าพิมพ์มาแล้วบ่อ่านแม่แน่บ่มื้อนี้คอมเมนต์บ่ขึ้นนะคุณแม่เด้อวันนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับผมในเลื่อนสไลด์หน้าจอนะครับผมภายในไลฟ์สดเราคอมเมนต์แม่แม่ทางบ้านไม่ขึ้นแล้วนะครับผมมื้ออื่นมีกลุ่มปิดได้พี่น้องพรุ่งนี้ไลฟ์สดนะครับผมเสียงวิหกเธียเตอร์ซีซั่นที่สาม อี พี ที่สี่นะครับผมสำหรับหมอลำเสียงของพี่น้องเมื่อนบอกเลยว่าศิลปินเฮาจัดหนักจัดเต็มกันแท้แน่นอนครับพี่น้องครับผมสำหรับ อี พี ที่สี่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมบัตรราคาร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้องบัตรได้เลยนะครับผมตอนนี้ปักหมุดให้เราเรียบร้อยครับพี่น้องครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นนะครับผมที่บ้านเรานะครับผมบอสนุก็มาแล้วนะครับผมตอนนี้น้องๆเฮากำลังร่วมตัวกันพี่น้อง มาที่ลานธรรมหน้าบ้านนะครับผมเพื่อที่จะไหว้พระสวดมนต์กันนะครับผมสลับก่อนก่อนซ้อมในค่ำคืนนี้นะครับผมวันนี้บอสนุพาลูกๆเรามากราบปู่กราบย่าเฮาพี่น้องครับผมขอพรนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกกำลังเดินทางเข้ามาในลานธรรมนะครับผมพี่น้องเบิ่งเอาลูกเอาหลานเขาเด้อพี่น้องเด้อรูปร่างหน้าตาเป็นแบบใดพี่น้องเบิ่งเอากันแล้วกันนะครับผมนี่คือสมาชิกของลูกๆบ้านเสียงวิหกอลังการโชว์นะครับผมมาบอท่านหมดได้พี่น้องมายังไม่หมดเลยนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของน้องๆที่เป็นศิลปินด้วยเป็นแดนเซอร์ด้วย ส่วนหมอลำเผื่อพี่น้องครับผมอีกจักหน้อยเผื่อพี่น้องครับผมก็จะได้เขามาซ้อมรำแบบเต็มรูปแบบเต็มระบบกันแล้วนะครับผมเอาพี่น้องเขามาข้างในกันแล้วกันครับผมเอาพี่น้องเขามาข้างในว่าสันน้องน้องๆครับ